หนีแมวเที่ยว
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ดีมาก ดีมาก หนาวมาก ที่นี่ไม่มีสัญญาณนะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นเขาไปหาสัญญาณกันค่ะนู่นตรงนู้นมีคนกลุ่มหนึ่งเขากำลังทำอะไรอยู่ โอ้โหเด็กๆโอ้โหดูหมอกสิทุกคน
เจอคน
เจอคนหาสัญญาณเจอแล้วค่ะทุกคน คนแรกของที่นี่ โทรศัพท์คุณมีสัญญาณใช่ไหมคะ ไปดูหญ้าปลูกผักกันค่ะทุกคน นาทีนี้เรายังไม่อาบน้ำนะคะเราก็เลยไม่โชว์หน้าตัวเองค่ะ โอ้โหทุกคนสวยมาก สวยมากเลย นี่ขนาดมาสายแล้วนะเนี่ยยังมีหมอกให้เห็นอยู่เลย ตอนนี้เวลา กี่โมงวะ แปดโมงครึ่งมั้ง สับปะรดของย่า ใครอยากกินสับปะรดย่าบ้าง
บรรลุจ้ะ
สับปะรดจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องพีท น้องพีท น้องพีทอยากกินสับปะรดไหมอ่าเร็ว อยากกินไหมครับไปไปครับขอย่าครับ ไปตามหาย่ากันครับ
คุณอย่าโดน
นู่นครับย่า ไปครับ ตามคนไม่อาบน้ำไปครับ น้องคิตตี้ คิตตี้พาไปหาย่าหน่อยครับน้องคิตตี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะปริงกันนะครับ
รับไปแล้วไป จ้ะ
เชิญอย่ารับบานเร็ว
อย่ารับไปแล้ว เอา เอาพักรับปลาลาว รับปลาแล้วไป
เอ้ยไปไป บายบายก่อนบายบายก่อน
ไปรอนู่นแม่มุม
บายบายก่อน บายบายก่อนเร็วพีท
หัวอะไรแล้ว
ปลูกถั่วนะคะ ยายิมิด นี่
เนี่ยว่าไปแล้วกัน นี่ทางนี้หรอก
แม่มาไหนนั่นยางก็
กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกปิงกันก่อน แรกเดี๋ยวแรกว่าหนาปืนหนาปืนอะไรนะ เร็วเร็ว
อยากเป็นคุณด้วย
เอ้ยดีอ่ะเก่งมาก <laughs> ถึงอะไรเล็กเดี๋ยวหนาปืนหนาปืนหนาปืนอะไร
ไม่รู้
ไหนลองอะไรดิ ลองอะไรดิเพลงอะไร ค่ะ ต้นมันค่ะ ได้ดิ <laughs> ได้ลูกหนึ่งนะคะต้องไปหาไม้มาเกี่ยวก่อน
นี่นะครับลูกมันหยิบเลย <laughs> เอ้ยได้แล้ว นี่ นี่ จึ๊บจึ๊บ
ได้แล้วใช่
ขอไปในความหน้าสดนะคะ แต่ปากต้องแดงไว้ก่อน มา ให้หลานขึ้นนะ วุด
ว้ายว้าย
เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงเราจะไปหาปลากันอีกนะคะที่น้ำคลองนะคะ
บ๊ายบาย อาบน้ำก่อนนะ
นี่ครับน้องมะบิน
เอ๊ะ
อืม ได้แค่นี้นะคะเพราะว่าเราปีนไม่ถึงค่ะ
เราเป็นคนใต
อ่านักร้องนะคะเสียงเพี้ยนหรือเสียงเพราะค่ะ
้
ไปกลับบ้านไปอาบน้ำกัน
นู่นไปใต้แนว
น้ำจะมีการ
ไหนดูสิโอ้เก่งมาก ไปกลับบ้านอาบน้ำกันนะคะ
วี ไอ อี ไอ โอ เฮ้ย เล่นอะไรกันสองคนนั้น ที่อาบน้ำของเรานะคะ น้ำเย็นสุดๆ
เดี๋ยวเราไปดูน้องสาวอีกคนนะคะว่าตื่นแล้วยัง นี่นะคะยังไม่ตื่นนะคะ คนนั้นยังไม่ตื่นนะคะ ตื่น
อ่าตายแล้วยังงง
ไปเร็วไปเด็กแก๊งแมว
คนแม่นานตีกับยัง
ก็มาเร็ว พาไปดูแก๊งแมวนะคะ แมวบุญควร นี่นะคะแก๊งแมว ใครนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ บละค่ะ เราจะมาเล่นน้ำคลองกันค่ะทุกคน ทางนี้ หรือทางนี้
น้องพีทครับน้องพีทมาเล่นอะไรครับ นายนามาเล่นก่อน เล่นน้ำทะเล เล่นน้ำทะเลครับใกล้จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว มาแล้วครับแม่เป็ดครับ แม่เป็ดลงแล้วครับแม่เป็ดโอ้ทุกคนเตรียมตัวครับ เตรียมตัว
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตำบล อ่าบาละนะคะ
จังหวัด ยะลา นี่ทำอะไรคะนี่เรามาทำอะไรกัน
ก่อไฟบนก้อนหินนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเรามาเล่นน้ำกันค่ะทุกคนไม่ใช่มาก่อไฟและที่นี่นะคะไม่มีสัญญาณมือถือมาดูว่าแต่ละวันพวกเราทำอะไรกันบ้างไปดูกัน
นะคะตอนนี้ เรากำลังไปหาหอยอยู่นะคะ
อุ้ยหาหอยไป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 
ตามไปดูกันนะคะ
ไปค่ะ ไปค่ะคุณฮันนี่ ตอนนี้อยู่ที่ ช่วงฮันนี่พาหาหอยนะคะ
ตามมาเลยค่ะ
มาค่ะ มาค่ะคุณ ค่ะ หาหอยนะคะ
เดินยากลำบากมากเลยค่ะ บายา
เราเจอนะคะเมาคลีค่ะเมาคลี โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ครับ คุณครับ <laughs> พี่ทำอะไร หอยครับ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตามพิธีกรไปก่อนนะคะ หอยโล่ค่ะ หอยจุ๊บค่ะ
ไฮโลค่ะ
หอยจุ๊บเจง
สองตัวนะคะ ตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตัวตัวเล็กนี่นะคะ เป็นตัวเมียนะคะ เราจะพาไปกินกันนะคะ
ถ้าไม่เลี้ยงแล้วตูเจอแล้ว
อุ้ยไม้โดนฉัน มามาเร็ว
ไปค่ะ
อุ้ยจะอีกตัวนะคะอุ้ยอุ้ยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ หอยจุ๊บแจงนะคะ
นี่นะคะได้สามตัวนะคะ
เรามีวิธีหาอย่างไรบ้างคะ
โอ้ยตรงนู้นนะเล่น
เรามีวิธีหาอย่างไรบ้างคะ คนหาหอย
เออ ก็มันก็จะเกาะอยู่ตามหินนะคะ
อะค่ะ จ้า
อุ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เฮ้ยเด็กเจอหอย
อุ้ยเด็กเจอหอย
เด็กเจอหอย
ไม่กามกันเขาไม่กามกันเอามาไว้เลย
เด็ก โอ้นี่ค่ะ เก่งมากเลย
เจอหอย
โอ้โห
โอ้ยแล้วก็
เด็กเจอหอยนะคะทุกคน
แก งแกงแกง
ค่ะ
มีไหมคะ
มีของ
โอ้โห แต่มันยังเด็กอยู่นะคะ ยังลูกมันอยู่
ตัวเมียกัน
มันลูกมันอยู่
ตัวเมียกัน
เจอตัวใหญ่เลยอ่ะ
ตรงนู้นน่าเล่นมากเลยค่ะ
อุ้ยนี่ตัวใหญ่
นี่ค่ะตัวใหญ่ค่ะ น่ากิน
ปัญหา
หาไปไหนคะ ไปเกงเหรอ
ถ้าได้เยอะก็จะเก่ง
ถ้าได้ไม่เยอะก็ปล่อยลงธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ
เอาแปด
นี่คือวิถีชาวบ้านนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อว่านะ
โอ้โห เราเจอค่ะ
เจอไหม
หอยตัวเป็นๆหอย
ด้วยตัวนึง
นี่ค่ะอีกตัว นี่อีกหอย เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
โอ้โหตอนนี้จะไปหาปลาดุกกันนะคะ
เอาค่ะ อันนี้พาหาปลานะคะ ไปค่ะ
สบายมากเลยค่ะตรงนี้ค่ะ น้ำซัดแรงมากเลยค่ะ
<laughs> ฮันนี่ระวังน้ำซัดนะคะ
เราจะไปให้น้ำโดนหน้านะคะ
<laughs> คนนี้ค่ะ เล่นน้ำค่ะ แต่แต่หน้าไม่เปียกค่ะ คนนี้ก็เหมือนกันค่ะ เอาสระผมค่ะ ผมยาวค่ะ ผมยาวมากค่ะ เออสระผมค่ะ
มาเลยค่ะ
ไปค่ะ ระวังนะคะ
มันเล่ค่ะ เป็นนางเงือกนะคะ Little Mermaid
ค่ะ เป็น mermaid ค่ะ เอาค่ะ โอ้โห โอ้โห
วันนี้เป็นกินนารีนะคะ กินนารี
<laughs> ขัดตัวทิพย์ก็มาค่ะ ขัดตัวทิพย์ค่ะ เอาเอาค่ะเอาค่ะ เอาค่ะ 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 ปีกต้องมาแล้วนะคะ ปีกต้องมาค่ะ <laughs>
อะไรพี่
อันนี้ก็ทะเลทิพย์นะคะ นี่ค่ะ
ทะเลสาบ
ทะเลปลอม <laughs> พี่จะไป
น้ำเลิกน้ำเลิก น้ำเลิก
อันนี้ค่ะ ทะเลทิพย์อีกคนค่ะ
ปลาเนี่ย
มีแต่เรา ไปแล้วค่ะ
นะ
นี่ค่ะ เที่ยวแบบวิถีชาวบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพ่อคุณเปิ้ลทอดแหกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีหรือเปล่า
ไม่ได้สักตัว
ไม่ได้สักตัวนะคะ
เปลี่ยนหมดเลย
ทำอะไรคะพี่ก้อย
แกะหอยค่ะ
แกะหอยนะคะ
ส้มตำหอยแครงค่ะ
ส้มตำค่ะ
ทำอะไรกัน
ส้มตำค่ะ
พ่อเราด้วยเหรอ ได้ไปเดินมาปะ นอน นอนนอนแนนนอน
ยายจะไปไกลหน้า ยายยายติดโควิดด้วย ไอมีตังค์เยอะๆนะ รอหน้าไอมีเมียคนเดียวหน้า
อืม
ไอเล่นแน่ว่ามีตังค์ด้วย
อะไร
เออเล่นหน้า
โอ้ my god
หน้าตาล้อคนนี้หน่อยยังมีเมีย
<laughs> เย็น
ให้เย็นไม่ได้งามเลย
เอ้ย
โอ้ยสวยตลอดไปเลยเนาะ เอาไปเลยจ้ะ นี่จะบุ้ม โอ้โหรวมไปจ้ะ รวมไปจ้ะ
ยายหยอกเพื่อนด้วยยายเปิดสภาพเพื่อน
สาธุทั่วหน้า สาธุทั่วหน้าจ้าถูกลอตเตอรี่
เอามาลูก ตั้งเรื่องอย่าง เราหลาบ
<laughs>
ไหนอาบอาบน้ำยาบ้างมา โอ้ยโอ้โห อาบน้ำยามั่งอาบน้ำยา
กลับแล้วนะคะอันนี้ กลับบ้านค่ะ
เหนื่อยไหมคะ ฮันนี่เหนื่อยไหม
ตายได้ค่ะ
<laughs> ไม่เป็น
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันความฝันชื่นคืนฉลองวันคืน เอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์จะเดินอะไร
กลับเองไหม
กัน
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไว้เพียงแค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ